สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนันนะคะ กับหน่วยกำเนิดการสอนเรื่องหนูทำได้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่ค่ะ เราไปรับชมมารับฟังกันเลยนะคะเด็กๆ
เด็กควรพูดไพเราะ ผู้หญิงควรพูดคะ ผู้ชายควรพูดครับ ให้นั่งสุภาพต้องนั่งเก้าอี้
ไม่นั่งไขว่ห้างนั่งพื้นควรนั่งพับเพียบ ยืนตรงต้องขาชิด เดินหลังตรงไม่แกว่งแขนแรงแรง
เด็กควรพูดไพเราะ ผู้หญิงควรพูดคะ ผู้ชายควรพูดครับ ให้นั่งสุภาพต้องนั่งเก้าอี้
ไม่นั่งไขว่ห้างนั่งพื้นควรนั่งพับเพียบ ยืนตรงต้องขาชิด เดินหลังตรงไม่แกว่งแขนแรงแรง
มารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่ ขณะที่ผ่านผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆไม่ควรเดินลงส้นหรือมีเสียงดัง และต้องเดินผ่านในระยะที่ห่างพอสมควร ขณะที่ผู้ใหญ่ยืน ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างตัว และค้อมตัวเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่นะคะ
เด็กๆได้ฟังมารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่กันแล้วใช่ไหมคะ ไหนลองบอกคุณครูสิคะ ว่าเราควรเดินผ่านผู้ใหญ่อย่างไร อ่า เวลาที่เด็กๆเดินผ่านผู้ใหญ่ เด็กๆควรเอามือแนบลำตัว ไม่แฝงแขนไปมานะคะ และก้มตัวลงเล็กน้อยนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆก็จะมีมารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่ และเป็นเด็กที่น่ารักของผู้ใหญ่ทุกๆคนเลยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมไปฝึกทำนะคะ แล้วส่งภาพมาให้ครูดูด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ